โอ้โห มาแล้วฮะขั้น2ยังก่อนพ่อหนุ่มสวยฮะ มาแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะฮะสำหรับในวันนี้นะครับเราจะไปเล่นเซตสายช่วยเพื่อนโดยการที่เราเนี่ยครับจะไปส่องไฟกัน perk ที่ผมจัดไปในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวประกอบเป็น perk ของเลนาโตไลล่าเมื่อเพื่อนของเราโดนฆาตกรอุ้มเมื่อไหร่นะครับเราจะวิ่งไวขึ้น 50% เป็นเวลา 5 วินาที ฉายช่วยเพื่อนได้แน่นอนครับ ตายย่าม perk ของเดวิดคิง เมื่อเราโดนแขวนตะขอไปแล้วนะครับ จะใช้ perk นี้ได้ 1 ครั้งต่อการแขวนตะขอ 1 ครั้งนะครับ เราต้องกดความสามารถ 1 นะครับ ตอนที่ killer เขากดตีพอดี เราจะติดสถานะ Borrowed Time 0.5 วินะครับ ตีนเบล perk ของเอลเลนลิปลี่จะทำให้ผมไม่มีเสียงเท้าเวลาวิ่งไปใกล้ๆฆาตกรนะฮะ พันทับ perk ของเดอะไวจะทำให้ผมนะครับมองเห็นออร่าของเพื่อนร่วมทีมในระยะ 36 เมตร วันนี้ผมจะฉายไฟช่วยใครได้หรือเปล่า ไปรับชมกันได้เลยครับ ตัวนี้มีชื่อว่าบลู ไอ้บลู มาไอ้หนุ่ม เฮ้ย เชียดเกือบโดนฮะ นิดเดียว โอ้ยน่าจะโหลดไปเลยว่ะโห มองหลังไม่เคลียร์เมื่อกี้ บูอีกแล้วอันนี้เล่นเป็นชัวร์ อันนี้ตึงเลย เอ๊บ สวยครับ สวยครับ ตึง หลบได้สวยหลบได้สวย บูอีกแล้วไอ้บูอีกแล้วมาบก็ให้นะขบำไปแล้วฮะเจอว่าเล็ก มาเลยนมฝันใต้ครับ ถ้าเสาขาวก็เครื่องนั้นแหละวะ เฮ้ยจะบอกนะเขากลัวไปฉายผมอะ ผมว่าไม่น่าใช่นะครับอาจจะเป็นสายตีนอนก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเขากลับไปก็กลับไปแป๊บเดียวอะ แต่ว่ามีโอกาสเป็นสายตีนอนค่อนข้างสูงแฮะเฮ้ยบูลุกเองนี่ ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ครับโอ้โหไม่มีบูลุกเอง บ้าเลยปล่อยเฉยเลยครับเออทำอะไรอ่ะเอ้ย ไอ้โดม เออโอ้โหตั้งนานไม่คานครับเพิ่งมาคานบ้านี่ รอฉายให้ชิว เอาดิมาครับ ได้ฉายสักทีแม่งเอ๋ย ไป เฮ้ยอีกคนนึงออกไม่ได้ มาดิ โอ้ my god อย่างนี้เป็นเรื่องครับ เป็นเรื่องจริง ผมจะไม่ออกแล้วกันนะเดี๋ยวรอ อยู่หลังมาตรงนี้แหละ ตรงนี้น่าจะ work กว่า อาจจะอุ้มปะ สวยครับ
Oh no!
ไปครับ ตึงๆ ไม่เอ้ยกว่าจะได้ฉายตอนจบ กว่าจะได้โชว์พลังแม่งเอ๋ยตั้งนานเอ้ยโอ้โหไม่มีคุมเครื่องอย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยปาเพื่อนปั่นไฟเลยปั่นเลยถ้าใจยังมันรักการปั่นไฟตัวนี้มีนามว่าไม่ Trapper ก็ไอหย่อยเอาวะถามว่าผมรู้ได้อย่างไรนะครับฟังจากการ เสียงของฆาตกรครับ เสียงเพลงอะไรเงี้ย เพราะว่าเสียงเพลงแต่ละตัวนะครับแตกต่างกัน แต่มันจะมีเหมือนแค่ไม่กี่เนี่ยมันจะเหมือนแค่ไอ้ตรงพวก Trapper แล้วก็หย่อยเนี่ยแหละ Leatherface นะครับแต่ตอนนี้เป็น Trapper ไงอย่าล้มห้องวีก็พอ ไม่งั้นนะหวานเจี๊ยบมันแน่แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมมีไฟฉายนอนไม้ด้วยอย่างงี้หวานเจี๊ยบครับ โอ้มาช้าเกินไปหน่อย เฮ้ย โอ้โหมันฉายไม่เกือบได้ไงเมื่อกี้มันคือเกินเกือบได้เลย ไม่กล้าตีมันไม่กล้าตีมันไม่กล้าตี อันนี้งกเซฟเบส มาเลยเว้ยรอเซฟเบส การโดนตีก็ถือว่าสำคัญนะ อย่างน้อยผมมันก็ตีผมนะ เฮ้ยมันไปไหนอะอ๋อเก็บแถบ โอ้ my god หาคนฮิวให้ด่วนๆเลยฮะตอนนี้ Thank you my friend แต่เวลาไปช่วยอีกคนนึงแล้วเอ้ยแสดงว่าอีกเครื่องนึงอยู่บ้านใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวซ้ำเครื่องให้เพื่อนไม่เป็นไรเฮ้ยโหสปีดแล้วมัน เบิ้ลเครื่องอันนี้เบิ้ลเครื่อง มาละซ้ำเครื่องให้ โอ้ มัน แถมเครื่องมันใหญ่ครับ killer อย่างนี้เป็นเรื่องนะเหลือเครื่องท้ายแขวนไปได้แค่2คนนะฮะ แล้วผมวิ่งต่อขบวนมากับเพื่อนเลยครับ น่ารักจัด เฮ้ยเพื่อนระวังข้างหน้ามันมาแล้ว เพื่อนวิ่งไปดูเลยฮะ โดนหนึ่งทีไปก่อนปึ๊บก็ให้ มันตีทิ้งตีขว้างไอ้คนเนี้ย หลายใจนะเนี่ย ไอ้คนหลายใจ Trapper หลายใจไง ฮิวก็ก้าวไว้ซะด้วย เอาตึงจัดเลยครับเพื่อนเรา ขออนุญาต save ขออนุญาต save ดูมันจะไปเอาเจ็บฟรีเพื่อนรักษาเจ็บหน่อยไม่ได้เหรอ สวยเลย ได้เวลาไปช่วยเพื่อนแล้วครับอยู่ไหนวะ โอ้โห ไปเล่นบ้านเล็กปะเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนั้นครับ นี่คือ perk พันธะนะครับ เราจะมองเห็นเพื่อนร่วมทีม ในระยะ 36 เมตร ใช่หรือเปล่าวะ ใช่โอเคเป๊ะ ถือว่าเป๊ะ เฮ้ย ไม้แตกเหรอ โอ้กันตันไม้แตกว่ะโอ้โยกโยกโยก โอ้ my god โอ้โห อาเชีย ผมน่าจะแอบตรงนี้ว่าเนี่ยแบบไม่ให้เขารู้ว่าเนี่ยตรงเนี้ย นิดเดียวครับนิดเดียว โหนิดเดียวเลย เออมันโยกด้วยมันโยกมันโยกมันโยก ยังอ่อนพนมอุ้ยโอ้โห ไม่เอ้ยมีการตันน้อยแตก ไปเลยหนุ่ม โอ้โหทันปะวะนะ ตรงนู้นตรงนู้นไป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  ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเออ ไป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 บล็อกให้กันบล็อกให้กัน บล็อกได้ปะวะ สวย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 ถือว่าถือ โอ้ยเชี่ย อายะโคมชาติ ผมไปเปิดประตูหนึ่งแล้วกัน น่าจะช่วยบล็อกกันได้ เอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้แปลกๆอย่างนี้แปลกๆครับ อย่างนี้แปลกๆแล้วอย่างนี้แปลกๆแล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว รีบพิวกันเร็วครับทุกคน ผมบอกไม่ได้ผมบอกไม่ได้โทษทีเลย ทำแผนล่มครับ ผมเป็นห่วงอีกคนยังไงไม่ใช่อะไร มาบเขาให้ ต้องการอีกคนหนึ่งเลย เชื่อเอ้ยมันทื่อไปดิ เฮลเฮลเฮล สวยครับ ถือว่าตึง ตึงสวยฮิวเลยเพื่อน ฮิวฮิวฮิว healing for me เอ้าอะไรวะนะ เอ้า เอ้า <laughs> หลังจากที่ผมเล่นตอนที่แล้วนะครับเหมือน killer เขาจะได้ยินเสียงนะครับฆาตกรตัวใหม่เนี่ยผมยังไม่เคยฉายนะเปิดประสบการณ์กันหน่อยครับ ตัวแน่ตัวใหม่ โอ้ my god ไม้โดนยังก่อนพ่อหนุ่ม มาเลย สอนเชิงวัยรุ่นกันหน่อยครับทุกคน อันนะยังก่อนพ่อหนุ่ม คมอยู่นะทำไปเล่นไป ไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้ ยังก่อนพ่อหนุ่มโอ้ยแต่คมอยู่ ยังก่อนพ่อหนุ่มอยู่ฝั่งนี้นะฮะเลย ไปแล้วครับฉีกยาวๆ ใกล้หมดแล้วด้วย อุ้ยโอ้โหอันนี้คมจริง อันนี้คมจริงไม่เถียง ยังก่อนพ่อหนุ่ม หมดแล้วครับ เอาต่อหรือเปล่า มาเจอกันข้างบนเลย เป็นไหมอีสปอร์ต โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ไปแล้วครับ เจอกัน skill มาโดนนี่ไม่เอานะ คือตึงเลยนะ skill มาโดนอ่ะ อย่างน้อยเราถ่วงเวลาได้อยู่ฮะ จัง หลอกมุมมองไปหนึ่ง step ครับ ผมฉีกไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่รอช้า คือไอ้ตัวเนี้ย คือ เอ้ย โอ้โห เป็นเรื่องแล้ววะ สวยครับ ตึง เฮ้ย เพื่อนระวัง โอ้ อย่างน้อยเครื่องเสร็จนะ อย่าโดนก็แล้วกัน ไอ้หนุ่ม มีฮิวกับเพื่อนอีกคนนึงก่อน เฮ้ย เพื่อนทำไรอะแอบไหมวะ คือเริ่มไม่ได้ไล่สักหน่อย หนุ่มฮิวหน่อยหนุ่ม เฮ้ย โอ้มาเล่นใกล้อย่างงี้ ผมว่ามีโอกาสทันสูงนะ สวยงามมากเพื่อน ล้มแล้ว สวยฮะ มาแล้วครับ อัศวินรัตติกาล สายซ้ำ ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน เฮ้ยนะ มันจะดีเหรอครับ ไล่ผมนะ เอวผมพิวยิ่งกว่า ยูมังกะซอ ยูมังกะซอ ผมคือยูมังกะซอ ผมวิ่งเข้ามาใกล้ๆครับ ตรงนี้ต่างหากล่ะไอ้หนุ่ม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เฮ้ยเพื่อน โอ้ไปเจอเคสแน่เลยอ่ะ ไม่นะเคส อ๋ออยู่กับผมครับ อยู่กับเคส อยู่กับผมฮะ skill นี้โดนยากหน่อย ผมยัง skill นี้ยังไม่ค่อยโดนใครนะครับ ต้องบอกจริงครับว่ามันเล่นยากครับ คือมันเล่นยากตรงที่แบบมันโดนยากอะ มันโดนยากครับ เนี่ยแค่เราแบบ หักหลบแบบมีสไตล์ของตัวเองฮะ นี่เป็นไง หักหลบแบบมีสไตล์ของตัวเองครับ เฮ้ย โอ้ย เชือกเกือบโดน โอ้ my god อันนะยังก่อนพ่อหนุ่ม ยังก่อนพ่อหนุ่ม ตัวจริงครับไม่ติงนางด้วย แต่มีหนังกระติก ยังก่อนพ่อหนุ่ม ปั๊บเขาให้ ยังก่อนพ่อหนุ่มไม่โดน เอวผิว อันนะยังก่อนพ่อหนุ่ม ไม่เกี่ยววัดใจจัดอะ วัดใจวัดใจ อันนะ อันนะอันนะ ฮันนะ โดดจริงไม่จริงนาง นี่มันต้องใช้เราไง skill อะ โหไม่นิ่งเลยวะช็อตเมื่อกี้ ฮับ ยังก่อนพ่อหนุ่ม ไปแล้วครับ ไม่ทันครับไม่ทันอย่านะนี่ตาบอด เล่นทีเผลอแน่เลยฮึบ สวยงาม หลบ skill ได้สวย ยังก่อนพ่อหนุ่ม อันนี้บอกเชื่อแม่งเอลพิวจัดเลยวะ อันนี้แม่งเอลพิวจัด โอ้โหมาแล้วฮะขั้นสอง ยังก่อนพ่อหนุ่มเฮ้ยไม่รู้ได้ไงอะโอ้ my god ยังก่อนครับ เอาวะ ครับ ยังก่อนรอครับโอ้โห โอ้ my god โดนจิ เอานอนไม้ได้ไหมมีใครรอช่วยไหมนอนไม้ก่อนแล้วกันครับ โอ้ว่า killer โลมากปะเนี่ย มีโอกาสล้มสองอะเนี่ยใช่ไหม อาจจะล้มมากนิดหน่อยเล็กน้อย แต่ผมนอนไม้อะ นอนไม้นะครับ เผื่ออยากจะมาช่วยซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ killer อุ้มแล้วครับคือช่วยได้แบบ chill เลย The First อะแต่ว่า มีประตูใกล้ให้ผมออกไหม combo ขมจ่อยครับ combo ขมจ่อยฮะช่วยเลยโดม สวยครับ thank you for you ครับ นี่ไง สู้ๆ เจอกันบ้านเล็กขันษา สู้ๆนะฮะ บล็อกกันให้ได้ก็พอ ผมวิ่งมาอยู่แล้ว ซุ่มเพื่อนอีกคนหนึ่งตาบอดทาริตาบอกเชื่อปลาไปวะเชื่อตาบอด <laughs> ว้ายอยากคมคมโหตัวแม่ลูกอ่อนเป็นเรื่องแล้ววะ บูดบอลหรือเปล่าครับ killer มาบเขาให้เฮ้ย มีเชิงเหรอครับ นี่คุณมีเชิงนะครับเอาไปหนึ่งบอร์ดอัดคลิปยังวะ อัดหรือยังไม่รู้ มาบเขาให้เดี๋ยวขอดูก่อนอัดแล้วครับโอเคมา ถ้าอัดคลิปแล้วก็ไปต่อครับ เป้งเขาให้ ขออนุญาตไปแอบนะฮะ แอบตรงนี้ครับ ยังไงมันหาผมอยู่แล้วอะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับยังไงก็หา โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งเดินกลับมาทางนี้ ถามจริง โอ้ช่วยยากเลยครับงี้วิธีการเล่นกับไอ้ตัวแม่ลูกนะการกดโซโล่อะ อาจจะสู้ยากนิดนึง แต่ว่าก็สู้ได้โดยการที่แบบพยายามไปอยู่กับเพื่อนบ่อยๆ พยายามแบบรู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนล่าสุดพยายามฮิวตัวเองให้ เยอะๆครับเพราะว่า มันเป็นตัวที่แบบ ถ้าเกิดเจ็บสี่เมื่อไหร่อ่ะมันใช้ตัวลูกอะไรแบบโหดมากเราแทบจะจุกตัวลูกมันไม่ได้เลยนะ มาฮิวก่อนเพื่อนโอ้ยเจอสามมาเนี่ย โอ้ my god เจอครับ เจอผมเนี่ยแหละ ล้มมาเนี่ย โอ้โห ง้างโคตรไก่ โอ้ my god เนี่ยพอเจ็บแล้วคือมันพลาดแล้วไง เนี่ยมันปล่อยลูกปุ๊บแล้วมันไล่ได้ต่อยาวๆเลยเนี่ย ชิลเกิน สวยเพื่อนมา โอ้โห เพื่อนตอบสนองช้าเกิน อันนี้รีเฟกไม่ไวสรุ่นเลยว่ะ บอกเลยเป็นเรื่องแน่ครับ ไม่ฮิวอ่ะ เอาลูก โดดยับ โดดยับ โดดพังอ่ะ ซ้ำเบิงอยู่เด้อ ถ้าหากว่าเธอ เตะลูกให้รู้จัก ว่าผมคือใคร หน้าต่างนิดเดียวครับ โดดไปแล้ว ข้ามตามซะด้วย ยังไงก็ได้มีตายากอยู่ครับ เฮ้ย moonwalk มาดักข้างหน้าครับ เป็นการ moonwalk ที่เห็นแบบ รู้เลย เว้นแต่ว่าเสี่ยวเขาจะหลอกอีกรอบนึง อย่างน้อยเรามีตายากไว้ให้เราเล่นนะ ถือว่าตึงครับ โห เพื่อนผ่านไวมากเลยอะ เอาจริงตอนแรกผมนึกว่าจะแตกเสียนะ killer เขาพลาดเนี่ย ไม่ยอมใช้ลูกไล่ เฮ้ยเพื่อน เห็นไหมนะ ไม้อีเลียว อันไหน ไปแล้ววะ มาอยู่ได้นะ เฮ้ย เฉย ข้ามไปเตะไม่ได้ครับ เสียดายจัด ซ้ายอ่ะ ห่วย <laughs> เสียตายยากฟรีครับเมื่อกี้ โอ้โห แย่จัด อย่างงี้หวานเจี๊ยบฮะ เอาไปอีกหนึ่งทีครับ เครื่องเสร็จซะแล้วด้วย โดดไวมากเลยว่ะ ยังไงครับ ผมมาอีกรอบนึงฮะ ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ ไปครับ ไปครับ ประตูข้างหน้าเลย เห็นใช่ปะ เอาละครับ เดี๋ยวบล็อกให้ครับ ช็อตสุดท้าย โอเค สวยงามปลากระป๋องครับ ออกประตูยังสวยงามครับ โอ้ my god ได้นะเนี่ย หล่อเลย ต้องแกะลูกก่อนนะครับ ถึงจะออกประตูได้นะ เผื่อใครไม่รู้ครับ เวลาเจอตัวนี้ ด่านนี้มันจะฉายยังไงเนี่ย ลมโล่งๆแล้วกันนะเพื่อน ไม่เอาแบบชิดกำแพง โอ้ย โห ด่าน กับไอ้เต้าตัวนี้ซะด้วยครับ เวกหน้า เอาละวะ ชิว ชิวเว้ย ชิวเว้ยเฮ้ย ชิวเว้ยเฮ้ย ตามมาแล้วครับ ตามมาแล้ว โอ้ยแม่น คม เพื่อนอย่าบล็อกทางขอร้องเลย นี่ไงบล็อกทางทำให้เขาไปเอาอีกคนเลยครับน่าสับสน สับสนว่าทำไมสองคนนี้มันแต่งตัวเหมือนกันเลยไล่คนผิดนี่ว่า แต่อย่างเงี้ยมันจะโดนทุกคนเกินไปหรือเปล่า อันนี้มันคือตึงเลยไง ผมว่าแล้วมันต้องตึงไอ้คนเนี้ย ฮันแน่เจอตัวเทมไฟครับอะไรไม่รู้ครับ จิตรวมหมู่หมู่รวมจิตอะไรของมันแน่เลย เจอปะเนี่ย อุ้ยโอ้โหมันเห็นด้วยเหรอวะ มันเห็นได้ยังไงวะนะเฮ้ยเอ้ยเห็นได้ไงอะผมว่านะมันต้องมีนี่แน่เลยเว้ย เสาขาวอะแล้วแบบเอาลงมาแล้วมีออร่าแน่เลยว่ะ เอาละครับผมอาจจะช่วยคนนี้ได้นะเนี่ย เห็นไหม โอเคเพื่อนถือว่าเอวพิวมาก ถือว่าตึงอยู่ มาดิ กล้าหรือเปล่าเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับ The First โดนผมฉาย The First เหรอ The First เหรอ อ๋ออย่างนี้แค้นหรือเปล่า มีความแค้นในจิตใจหรือเปล่าครับ เหมือนจะวาร์ปตามเพื่อนไปฮะ อย่างน้อยตอนนี้ผมก็ฉายได้นะถึงแม้จะแบบ ทุลักทุเลไปหน่อยก็ตามนี่ไงล้มแล้ว เป็นเรื่องแล้วครับทุกคนหัวใจผมเต้นตึกตักตึกตัก โอ้ ไปสู่สวรรค์นภาลัย โอ้ my god มันก็ตึงไอ้คนเนี้ย